ซ้ำ
อาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แม่กอปะตินทางอีสานบ้านเฮาสิมาซอยจุเบิ่งกินน้ำกันนี่เอาเฮ็ดแก้วก่อน
คันแท่หน้าอันพี่น้อง
บ่ให้ไผกินก่อนเด้อสิตีละข้างเอา
อือ สดๆใหม่ๆพี่น้องเอ้ย
อืม เฮ็ดหัดเพียนไปก่อนขม จะได้ละหั่นกันเลย โอ้ย น้อยก็เป็นบูดเป็นหวานดินดอกเดียว เอ้ย เอาใส่ถุงไว้นะ
พี่น้องมามานี่
เฮ็ดแก้วไว้แตะก่อนแป้งแก้วอ่ะ นี่น้ำซุปบ่เฮ้ย
นี่อยู่มาหนึ่งละ
เอามาปรุงแก้วก่อน
พี่น้องแจ่วเพียขมๆอำลำ
หามไผกินก่อนไผเลย
อืมของแพงหลายมันก็ว่าห้ามกินก่อนกันจะเอาเปรียบกัน
อืม เอา เอาของสีหั่นซะก่อน
อ่า เออ
ของเขาเอา ซ้ำเนี่ยซะก่อน
โอ้เนื้องามๆสดๆใหม่ๆ
ดองบ่จกให้ว่าจักหน่อยหนึ่ง นี่ก็แล้วมื้อแลงก็สิเป็นบทบาทแม่ครัว
โอ้ใช่กัน
แม่ครัวเสื่องศีล
เขาไก่แต่เขาได้อู้นี่เนี่ยอันนี้เขาได้อู้นี่
โอเค
ที่ว่าเพียใส่หัวเขามันหัวแตกเขาสิพาไปหาหมอเดือดหน่อย ยุบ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 
จับซอยนี่นะ แล้วเอ็นมันออก
พี่น้องเออมันก็แซ่บพอดู
กินหน่อยสะรุดเลย
อ่าคือห้องหากันนี่นะ
อ๋อนะตอนมันอยู่อยู่
แล้วสมูนี่อยู่ตัวนึง รุ่นจิ๋วถอนใส่กันบาดนี้
คายบ่
มันไม้ขึ้นทั้งแปดพันตัว นี่ว่าหกพัน
แม่มดอก
เมนูซอยจุวันนี้พี่น้องให้เขากินของแพงมา หลังจากหากินน้ำทงน้ำทายยึดอ่ะ
ไปยังบางแท้
แล้วก็หากินในตลาดล่องเบิง
ตอนนี้ไง
สิเป็นจังไดเล่าล่ะ
เป็นอย่างเดียวโอเป็นจะได้ เอ้ย กินน้อยๆจังแซ่บ ไปกินข้าวโขงกับซ้ำข้าวโขงเลย
ซ้ำ
แม่พ่อแม่พี่น้องแล้วละบาน ของจะสู้รถบ่จัก
อืม
อืมคนคน
เออ
อืม
กระดาษมาคุยกันนะที
เบิด
เออเชื่อเอ้ย
เอาพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนเด้อบัดนี้ แซ่บเหมือนกัน
อืม
อืมโอเคก่อน
อืม
ในถาดนี่พอ
ยัง
พริก
อืม
โอ้ย มัน ไม่เบิ่งเลย
อืม
หัวหอมพี่น้องเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
พี่น้องโอ้ย
บางคนกินสาง
อืม อืมใช่เยอะ บ่มีงานแต่งกับจู้เลยเด้อว่าสิ อ่าไม่กินเลย บ่เคยนวดปานใดบ่
อืม
อืม บ้านมันบ่ลงหยังเลยหั่น
โลกเลย
บ่มี
กินเดี๋ยวมันจะโลก เออมันเหนื่อยเฮีย
ต้องไปคู่ป้อง
ไม่คุกมันไม่เฮีย
อืม ไปในแมงวัน โอ้ยเดือดหลาย
พี่น้องมามาโอ้เสียบหลาย
ยิงปี
หลายหลายหลาย แซ่บแซ่บ อืม โอ้ย งามงาม แมงวันคันบ่โผเขาคันบ่กินก็ปิดไว้ซะก่อน
กินอยู่
อืม
ผักหลายพี่น้องจุ่ม เจ้าผักหอมผักหยังใส่กัน
มาสิพากินเมี่ยงไข่มดแดง อืม ครับ งานมื้อน่ะคุยมา แล้วงานแต่งมาสิหากินก็คือว่ามื้อแลง
แย่งไปเพราะว่าหมู่อื่น
ซื้อแม่นมาเองนะ สดสด เขียงเหนือส้มวี
สดๆพี่น้อง
แล้วอบตก็มี
อันนอก
พี่น้องแซ่บ
ขายของกินจังหวัด
เบิดนะ
อืมหวง อ่า เป็นสีแดงชมพู โอ้ยลงเทเพียมันเส้นนี่
เราใส่ออกแสบก็แห้งเลย
มันเกือบตุ่ม
แบบ
กินแล้วบ่แม่นละเอียดใส่กัน
ใคร
ยามหลวงพ่อ
ก็ว่าฤาษีผายงามพยามลงปัว
ตามมึงฝืนครับ
อีมันจะได้กินหมูงานแต่งเขา
อืม หอมตรงนี้
งานงานแต่งปราบเสียนหลาย เสียน <laughs> เดี๋ยวออกสื่อเจ้า พวกกันสิอยากขาเมียเว้ย
เออ
เดี๋ยวออกสื่อเองวะ
น้ำ โอ้
อืม น้ำมันเดือด
อืม
แม่นอยู่บ่ โอ้ดีหลาย หวานเลย
อืม
กินกูมือพอดีให้ถูกตาย
พักอย่างเงี้ยเนี่ย
เพิ่งกิน
ผมมาแต่ว่าหันมา ผมจะให้ยอมอัน นี่นั่นก็นี่ร้อยเอ็ดอยู่
งานแต่งบ่ครับ
อืม กินน้ำมันก็อย่างห่วงอย่างไร อืม รสชาติขม ยำถึง
กลม
ยำถือข้าวคั่วก็หอมแต่ก็ข้าวพริกป่น ผมจะเปียกก็ดี อืม กินมึงเอาเองได้ลูกหลานเนี่ย ก็เรียกกินบ่เป็นก็ซื้อมาหาไม่ได้ก่อ
อืมมันก็จะพากิน
มันก็จะออกข้าวคั่วกับแก้วหรอกก็ชูรส
เพื่อแม่ก็ก็นั่งเบิ่ง
ปลา บ่ได้แล้ว
ลูกหลานก็กินบาด
บ่เกี่ยวกันพวก
มันก็นั่งกินล่าง
เขามากินน้ำที่เขาสิว่าข่อยเบื่อเขา
มีแต่สิไหม
ยัง
ปิดปิดปิด
อืม แซ่บเบ้าเว้ย อืม ลูกหลานสิลืมติดตามนะส่งแม่กอปฏินในอีสานบ้านเฮา
อืม
แม่สิพากินเมี่ยงไข่มดแดง
อืม
อยู่ดีแม่งสุขผู้สุขคนพอกันคิดใหม่เด้อลูกหลานเด้อสวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคน
โอ้แจ่วกับเบิดแม่สิเบิดพอดีพ่อวะ
ติดตามตามมาก็ไปทิ้งนะเด้อกำลังใจเรานี่
แซ่บ
แป้งผู้หาย
อาหารจาน